วิตของคุณ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจ๊ะโอ้ยตื่นเต้นกับหมายเลข5นะคะ คนที่ได้หมายเลข5นะคะ จริงๆแล้วเลขนี้ค่ะ เป็นเลขที่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความรู้วิชาการเหตุผลตรรกะสติปัญญา ตรงไปตรงมาชัดเจนมีคุณธรรมไม่ชอบเอาเปรียบใครไม่ยอมคน โอ้โห แล้วที่สำคัญที่สุด เป็นคนที่ชอบแนะนำคนอื่นเป็นคนที่ให้ความรู้ ผู้อื่นนะคะหยิ่งทะนงเชื่อมั่นในตัวเอง ฟังนะคุณฟังดูดีเนาะ ครูจะบอกแบบนี้ค่ะ หมายเลข5จริงๆแล้วอ่ะเป็นหมายเลขแห่งภาวะความรู้เยอะตรรกะเยอะ เชื่อคนยากนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงจริงๆเป็นคนที่แทบไม่ฟังใครด้วยซ้ำนะฟังแต่สุดท้ายก็ค้านเข้าใจเนาะไม่ค้านตรงๆแต่ก็ค้านเพราะคนหมายเลข5เป็นคนตรรกะเยอะมากนะคะคุณลองไปดูเนาะไอ้พวกสายวิชาการนักวิทยาศาสตร์ พวกที่หาข้อมูลหาแหล่งข้อมูลหาความรู้คือ ที่พูดมาเนี่ยมันจริงว่ากูต้องไปหาก่อนแบบนี้ค่ะพวกนี้เลข5ทั้งนั้นค่ะพวกตรรกะเยอะเชื่อยากอะไรแบบนี้ค่ะแต่จะบอกนะพวกหมายเลข5ถ้าพอได้เชื่อ เป็นแบบเชื่อแบบสุดพลังเลยนะอันนี้คือคนหมายเลข5นะเพราะเขาเป็นแบบนั้น ที่เขาเชื่อสุดพลังเพราะเขาไม่ได้เชื่อคนอื่นนะเขาเชื่อตัวเองเพราะเขาไปหาข้อมูลมาเห็นไหมหมายเลข5เป็นแบบนี้ค่ะเพราะตรรกะจะเหนือเหตุผลทั้งหมดคือมีตรรกะใครจะเอาเหตุผลมา108อ๋อเหรอใช่แต่ไม่ค่ะไม่ได้เชื่อเลยมันเชื่อไม่ได้ใจมันเชื่อไม่ได้อะค่ะเพราะมันเป็นคนที่ใจมันมีตรรกะมีความแบบค้านตลอดอะค่ะถ้าไม่ใช่แต่ถ้ามีคนมาพูดแล้วโอเคเรามีข้อมูลเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วมันตรวจสอบได้แล้วเราเคยไปศึกษามาแล้วเราไปดูมาแล้วมันใช่คุณเชื่อแบบสุดจิตเลยอันนี้คือคนหมายเลข5เป็นแบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเขามีข้อมูลในตัวเขาอยู่แล้วหรือเขามีความรู้อยู่แล้วอะค่ะเขาจะสุดพลังเลยนะเขาจะแบบใส่เต็มจัดใหญ่อะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าไม่เชื่อคุณอย่าไปเสียเวลากับคนเลข5นะเชื่อฉันเถอะเชื่อฉันเถอะนี่โอ้มันไม่เชื่อนะคะ จะแบบมันต่อต้านเลยประมาณนั้นนะคะ